ปกติแจ่วฮ้อนเนี่ยจะเป็นน้ำซุปเนอะเชฟแต่วันนี้คุณเชฟทำแจ่วฮ้อนทะเลแห้งๆแบบนี้อร่อยไม่แพ้สุกี้แห้งเลย
ครับ
ซอสที่เราปรุงไว้นะคะ ซอสแจ่วของเรา ใครเปิดร้านนะเอาสูตรนี้ไปใช้ได้เลย เหมือนสุกี้แห้งจริงๆนะ คือถ้าหนูไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วหนูแบบเปิดผ่านมาคุณเชฟทำสุกี้แห้งอะแต่มันคือแจ่วฮ้อนน่ะ กลับมาอยู่ในรายการมือโปรโชว์ปรุงนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูที่ใครหลายๆคนเคยต้องทานแน่นอน แต่วันนี้ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าเชฟมีเทคนิคและเคล็ดลับที่ช่วยยกระดับอาหารให้คุณอย่างแน่นอนจ้ะ เมนูของเราวันนี้ชื่อว่าอะไรคะ
แจ่วฮ้อนทะเลผัดแห้ง
ปกติแจ่วฮ้อนเนี่ยจะเป็นแบบหมูเป็นเนื้อเนาะแล้วก็เป็นซุปใช่ไหมคะ
น้ำขลุกขลิกจ้ะ
แต่วันนี้คุณเชฟจะเอามาทำเป็นผัดแห้ง
ใช่
โอ้ ก็คือเป็นการเอาความจัดจ้านของแจ่วฮ้อนมาผสมกับพวกทะเลแล้วก็ผัดแห้งๆเนาะโอ้ยแต่ว่าแจ่วฮ้อนเนี่ยมันจะมีพวกน้ำจิ้ม
ใช่ ครับ ครับ
แล้วก็เป็นพวกน้ำซอส เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาตีแผ่สูตรน้ำซอสของเรากันเนาะ
ครับ
มาดูขั้นตอนการทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ซอสแจ่วผัดแห้งของคุณเชฟเนี่ยจะเริ่มจากการใส่น้ำปลาร้าใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
วันนี้นานาใช้เป็นน้ำปลาร้าปรุงรสตราโลโบนะคะ นี่เขาปรุงรสมาเสร็จแล้วในขวดนี้ ใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้วก็ไม่ต้องมีการใส่ความเค็มอะไรแล้วเนาะ เพราะว่านี้มีการปรุงรสเสร็จแล้วค่ะ
ครับ
จากนั้นน้ำจิ้มแจ่วตราโลโบนานาเขย่าก่อนนะคะ เพราะข้างล่างเนี่ยเขามีพวกข้าวคั่วอยู่ข้างล่างด้วย เวลาตักเนี่ยจะได้ได้ความเข้มข้นของน้ำจิ้มแจ่ว ทุกครั้งที่ตักนี่เนื้อนี่นะข้นแบบนี้เลยค่ะคุณขาดูเนื้อนะนี่ แบบนี้เลย อันนี้เราก็ได้ตัว
แจ่ว
ซอสแจ่วของเราแล้วนะคะสำหรับผัดแห้งเดี๋ยวรอสักครู่เดียวค่ะเดี๋ยวเรามาผัดด้วยกันเลย ปลาหมึกค่ะ กุ้งนะคะ แล้วก็หลายๆร้านก็จะนิยมทำแบบนี้ตัวเราเองก็เช่นกันเวลาทำอาหารด้วยความที่กุ้งกับปลาหมึกเป็นเนื้อสัตว์ที่สุกง่ายถ้าเกิดว่าผัดไปนานๆเนื้อเขาก็จะหดส่วนตัวก็เลยชอบค่ะถ้าเกิดว่าจะรวนเขาจนเขาเริ่มสุกแล้วก็ตักขึ้นพักไว้
ใช่ถูกต้อง
โอ้โห ได้แล้วจริงๆสุกแล้วเดี๋ยวออกจากกระทะเขาก็จะสุกต่ออีกนิดนึงค่ะ กระทะใบเดิมนะคะ ใส่น้ำมัน แล้วก็ตามด้วยกระเทียม พอกระเทียมเริ่มหอม
ไข่ ใส่ไข่
เราจะใส่ไข่ลงไปค่ะ โอ้หอมนะ แล้วมันเป็นเมนูง่ายๆอ่ะ
ครับโอเค
วุ้นเส้นนะคะถ้าเป็นวุ้นเส้นแห้งก็มาแช่น้ำก่อนเนาะ ซอสที่เราปรุงไว้นะคะซอสแจ่วของเรา ใครเปิดร้านนะเอาสูตรนี้ไปใช้ได้เลย พอไหมคะ
ครับ
หนูใส่ผักนะมีวันนี้มีผักกาดขาวกับตัวผักบุ้งนะคะหมดเลยนะ
ครับ
พริกแห้งนะคะเผ็ดมากเผ็ดน้อยตามชอบเลยอุ้ยนี่เผ็ดมาก
ขอน้ำ
ขอน้ำนิดนึงนะคะ
หมดเลยหมดเลยหมดเลยหมด
หมดเลยเหรอ โอเคโอ้ง่ายมาก
แล้วเราก็เอากุ้งมาใส่
กุ้งกับปลาหมึกใส่กลับลงไปนะคะ เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวก่อนยกลงเราก็จะใส่น้ำมะนาวหน่อยหนึ่งใช่ไหม
น้ำมะนาวครับใช่ครับ
โอ้ง่ายมากเหมือนสุกี้แห้งจริงๆนะ คือถ้าหนูไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วหนูแบบเปิดผ่านมาคุณเชฟทำสุกี้แห้งอะแต่มันคือแจ่วฮ้อนน่ะมาเดี๋ยวหนูเสิร์ฟให้ใส่มะนาวเลยนะคะ
เสร็จละเสร็จแล้วครับ น้ำมะนาว
สุดท้ายปิดไฟใส่น้ำมะนาวค่ะแจ่วฮ้อนจริงๆโทษนะคะ เนี่ยน้ำซอสรสจัดๆนะคะ อืมบ่ายๆแบบนี้อือหื
หอมด้วย
อ มาก่อนเสิร์ฟเนี่ยนะคะขออนุญาตเพิ่มความอร่อยค่ะตรงนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวขอโรยลงไปก่อน อันนี้เนี่ยนะคะมาจากตรงนี้ค่ะกุนเชียงหมูมินิค็อกเทลตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์ของเรานะคะไม่มีดินประสิวไม่ใส่ผงชูรสนะคะอันนี้เนื้อเยอะมันน้อยค่ะคุณขาซื้อมาเสร็จแล้วเนี่ยนะคะต้มแล้วก็เอามาทอดแบบนี้เลยค่ะ เราเพิ่มความแซ่บอีกนิดนึง พริกขี้หนูแห้งนะคะโรยลงไป แล้วก็หนูใส่ผักชีไปเรื่อยนะคุณเชฟ
ครับ
โอเคค่ะ คุณเชฟแจ่วฮ้อนทะเลผัดแห้งน่าทานมาก
อันนี้ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีที่สุด
เป็นไอเดียนะทั้งคนที่ทำกับข้าวอยู่ที่บ้านหรือใครที่เปิดร้านอาหารอยู่รับรองเลยล่ะค่ะว่าสูตรนี้จะเป็นอีกหนึ่งสูตรนะคะที่ทำให้คุณทำอาหารอร่อยๆได้อีกหนึ่งเมนูเลยล่ะวันนี้เนี่ยนะคะเทคนิคและเคล็ดลับของเชฟประจวบเต็มอิ่มเลยลองเอาสูตรของคุณเชฟไปลองทำทานกันดูนะคะหรือถ้าเกิดว่าใครอยากได้สูตรอาหารเพิ่มเติมทักมาได้เลยค่ะ